อ่ะตามมา ตามมาเร็ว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  ตามมาตามมาตามหลังมา Come on Come on Come on มามามาอย่าไปชะเง้ออยู่นะเลยตกน้ำเฮ้ย ตกน้ำปอมแปมข้าไม่เอาขึ้นเลย ปล่อยให้ลอยตามน้ำหมอมแหมมหมอมแหมมไปมามา เร็วเร็วเร็ว อ่ะโอ้โกศลงามมาก โดนฝน ซัดงามเลยมามาลูกมา เร็วเร็วเดิน come on come on เร็วเร็วเร็ว come on เร็วเร็วอ่ะ อันนี้นี่เร็วเร็ว มาเร็ว ชี้ อ่ะ อ่ะเร็วเร็ว อ่ะเร็วเร็วเดินเดินเดิน เร็ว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  come on อ่ะ คอยตรงนี้คอยตรงนี้ คอยตรงนี้นี่คือถาดอาหาร ยังว่างเปล่าอยู่ ไม่ได้เตรียมมาไง แต่ต้องรอไง เข้าใจคำว่ารอไหม You can you คอย you you sleeping and คอยด้วยอ่ะนอนคอยตรงนี้ นะเออคอยตรงนี้คอยเดี๋ยวได้กินนะคอยก่อนคอยก่อนนะ คอยก่อนลูกนั่งนั่งนี้นั่งนี้ คอยก่อนเดี๋ยวได้กินใจเย็น ได้แน่นอน